สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับน้ำตาลอีกแล้วนะคะ ที่โกดังยาง KNC Thai Trading นะคะ วันนี้น้ำตาลจะพาทุกคนมารู้จักกับยางใหญ่นะคะ ที่หลายๆ คนอาจจะยังสงสัยกันอยู่ว่ายางใหญ่ คือยางขนาดเท่าไหร่ และมี ขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างอย่างเงี้ยเนาะ แล้ว ได้ไหม ไม่เสียงน่าจะเข้าไหม อ่ะวันนี้นะคะอาจจะมีเสียงภายนอกรบกวนนิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นผลต่อการให้ความรู้ของเราในวันนี้แน่นอนเนาะอ่ะวันนี้นะคะน้ำตาลจะพามารู้จักกับยางใหญ่ขนาด 11R 22.5 นะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า 11R 22.5 คืออะไรนะคะ เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับคำว่า 11 ก่อนนะคะ ยางนะคะที่มีขนาด 11 ที่เรามีหน่วยนับเป็นนิ้วนะคะ แล้วก็คำว่า R เนาะหลายคนอาจจะข้องใจว่า R ตัวนี้มันคืออะไร เพราะบางตัวนะคะจะเป็น 11ขีด 11R อะไรอย่างเงี้ย10ขีด 10R อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตัว R นะคะหมายถึงโครงสร้างแบบเรเดียนนะคะ ตัวนี้จะมียางในอยู่ในตัวนะคะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่ที่กระทะของลูกค้านะคะว่า จำเป็นที่ต้องใส่ยางในรองคอแยกต่างหากไหมนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ย 11R 22.5 เขาจะมียางในมาให้อยู่ในตัวแล้วนะคะ แล้วก็คำว่า 22.5 นะคะ ตัวนี้หมายถึงตัวนี้เลยค่ะลูกค้าคะขนาดของวง ตัวกระทะตรงนี้นะคะ ที่เรานับเป็นนิ้วเหมือนกันเนาะ แล้วทีนี้มีอีกหนึ่งตัวที่ ลูกค้าทุกท่านยังไม่ทราบนะคะคำว่า 8PR 6PR 12PR หรือว่าจะ16PR อย่างเงี้ยหลายคนอาจจะงงว่าตัวเนี้ยคืออะไรนะคะ ตัวคำว่า PR นะคะจะเป็นตัวย่อของชั้นผ้าใบนะคะ ก็คือขนาดของชั้นผ้าใบนั่นเองเนาะบางตัวก็จะเป็น 6PR 4PR 8PR 12PR 16PR เนี่ยค่ะก็คือชั้นความหนาของชั้นผ้าใบนั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะที่น้ำตาล เอามาโชว์เอามาให้ลูกค้า เอามาให้ความรู้ลูกค้าเพิ่มเติมที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือ 11R 22.5 16PR ของ แบรนด์เอรูทนะคะ ซึ่งเป็นตัวรุ่นย่อยนะคะ ชื่อว่า Neo Contract G นะคะ ตัวนี้นะคะตัว Contract G นี่ จะว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่มาแรงเลย ในยางตัวนี้นะคะ ยางใหญ่ตัวนี้เนาะก็คือตัวนี้นะคะ 11R 22.5-16 Neo Contract G ตัวนี้ถ้าออกเสียงผิดลูกค้าต้องขออภัยด้วยนะคะ มือใหม่หัดพูด <laughs> ตัวนี้นะคะหลายคน จะทราบดีอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะไอ รถบรรทุกนะคะไอสายรถบรรทุกเนี้ยจะรู้ดีเลย เพราะตัวเนี้ยถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในงานบรรทุกนะคะ ตัวนี้ได้รับมาตรฐานจากทางยุโรปเลยนะคะ และตัวนี้นะคะยังติดอันดับท็อป 20 ของ ตัวโรงงานผลิตยางนะคะ จากทั่วโลกเลยนะคะ ตัวนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขออภัยอีกครั้งนะคะ แต่ว่า น้ำตาลหาข้อมูลมาให้คุณลูกค้าแล้ว อ่ะแล้วทีเนี้ยน้ำตาลจะพามารู้จักคำว่า contract นะคะ contract นะคะ ก็ย่อมาจาก การบ่งชี้นะคะถึงการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น on road off road นะคะ บนถนนนอกถนนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตัวนี้นะคะก็เหมาะสำหรับการ รับน้ำหนักบรรทุกนะคะ แล้วก็การใช้ใน บนถนนที่ ทุกสภาพเลยละกันเนาะใช้คำว่าเหมาะสำหรับใช้ในทุกสภาพเลยนะคะ ตัวนี้นะคะได้รับการออกแบบให้มีคุณภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแก้มยางตัวนี้ลูกค้าคะแก้มยางเขาถูกออกมาให้แบบเสริมความแข็งแรงนะคะ เสริมความแข็งแกร่งนะคะ และที่สำคัญคุณลูกค้าคะน้ำตาลอยากให้มาดูร่องยางของตัวนี้ค่ะร่องยางของตัว Neo Contract G นะคะ ตัวนี้ร่องยางลึกมากนะคะ ลึก ถึง เขานับเป็นมิลลิเมตรเนาะลึกถึง 16 มิลเลยตัวนี้นะคะร่องยางถูกออกแบบมาตามขวาง ของตัวยางนะคะคุณลูกค้าและรูปแบบของดอกยางนี่มีความแข็งแรงมากนะคะรองรับ น้ำหนัก ไอของการบรรทุกนะคะ ได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ และตัวนี้นะคะ เหมาะกับ สภาพ ท้องถนนทุกสภาพเลยนะคะ ส่วนมาก รถบรรทุก ที่ใช้ตัวนี้กันนะคะ จะเป็นรถบรรทุกที่ใช้ในงานก่อสร้างในเหมืองนะคะ แล้วก็รถบรรทุกขนาดใหญ่ที่บรรทุกน้ำหนักเยอะๆมากๆนะคะ ตัวนี้รองรับได้ดีเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะน้ำตาลก็ ใช้คำว่าขอจบการนำเสนอดีกว่าเนาะขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับยาง 11R 22.5R ของ e l u s นะคะ รุ่นNeo Contract G ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนคลิปหน้าน้ำตาลจะพาคุณลูกค้าไปรู้จักกับยางขนาดเท่าไหร่ ยี่ห้ออะไรและรุ่นไหนนะคะ ลูกค้าต้องกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆ แบบนี้กับน้ำตาลที่ KNC Thai Trading ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ